สวัสดีครับอยู่กับผมเพจอีหยังวะแอดมินคนบ้านโนนมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดบริเวณที่เห็นนี่ก็คือทางตรงไปห่างคืออำเภอปะคำนะครับเนาะแต่ทางพุ่นก็คืออำเภอโนนดินแดงขณะนี้ได้ทำการเริ่มถางป่าก็เพื่อที่ก่อสร้างถนนนะครับเนาะอ่าบ้านเฮาแต่มีถนนสี่เลนนะครับเด้อจากช่วงบ้านน้อยนะครับบ้านน้อยหูทำนบนะครับเนาะหรือว่าโค้งราชภัฏเนาะติดต่อกันกับไอ้สี่แยกสุขสำราญครับอ่ะจะโน่นไปถึงครับแต่สี่แยกชุ่มตึงของอำเภอโนนดินแดงครับเนาะเพิ่นจะเฮ็ดถนนสี่เลนอ่าพี่น้องจงดีใจนะครับเนาะแต่ว่ามาถึงบริเวณนี้ครับให้พี่น้องระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับเนื่องจากว่า เจ้าหน้าที่นะครับเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ทำการอ่าขยายทางออกนะครับเพื่อที่เอาต้นไม้ออกครับอ่าจังไรก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและก็เพื่อนร่วมทางครับกลัวเกิดอุบัติเหตุครับเมื่อถึงบริเวณสี่แยกหูทำนบหรือสี่แยกโค้งไม้แดงนะครับเนาะหลังจากเลยโค้งราชภัฏมานะครับนะระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับพี่น้องเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและก็เพื่อนร่วมทางครับเอาฝากแจ้งเตือนฝากบอกครับฝากบอกต่อนะครับเด้อฝากแชร์ออกไปนะครับเด้ออ่าบ้านเฮาอำเภอปะคำอำเภอโนนดินแดงครับจะได้ใส่ถนนสี่เลนนะครับเนาะอู้สบายครับพี่น้องต่อไปเฮาอนาคตครับอาจจะเลื่อนล่วงหน้าครับมองเห็นไกลครับวิสัยทัศน์โค้งร้อยศพเฮากาตี สบายครับพี่น้องอ่าจังไรก็ขอพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วกันจากผมเพจอีหยังวะรายงานที่ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ครับทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดครับ อ่า